ตอนนี้ก็จะลอดช้างแล้วนะคะทุกคนค่ะ หลวงปู่ทวด เพื่อเป็นสิริมงคลทุกคน มาทำบุญที่วัดบางจาก ทำเสร็จแล้วก็จะลอดช้าง สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ให้หลุดพ้นออกจากร่างกาย
นี่ยังไม่ได้กินไม่ได้กินได้กินนะเที่ยงนี่ไม่ได้กินข้าวเนี่ย
เปิดโชคลาภการงานการเงิน
จอดรถกลางท้องช้างแล้วท่องคาถาตามใบขาวนะเสร็จแล้วบีบแตร3 ครั้งนะ
จอดกลางท้องช้างใช่ไหม อ่ะอัดให้หน่อยพี่ทีนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอติภะคะวาสหัสเนโตเทวินโททิพจักขุงวิโสทายิ อีกวิติพุทธ สังมิ โลกวิทู เอราวัณโน นามะ ด้วยอานุภาพของหลวงปู่ทวด พระอินทร์ ทรงช้างเอราวัณขอให้รถยนต์คันนี้ทะเบียน 9519 และขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งผู้โดยสารทุกคนแคล้วคลาด จากภัยอันตราย ทั้งหลายด้วยเถิดเปิดโชคการงานการเงินปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี ในตัวลูกและบริวารของลูกให้หลุดพ้นด้วยเถิดสาธุ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับทุกคนก็รอดแบบ เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยก็เป็นทำบุญเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ ก็ เดินทางกลับบ้านอย่างสวัสดิภาพแต่ตอนนี้หิวข้าวค่ะ ตอนนี้คือหิวข้าวมากทุกคนค่ะก็ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะคะทุกคนค่ะก็จะให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไง ช้าๆหน่อยนะนี่อ่ะปะ กลับแล้วโชคดีมีชัย ก็ลอดใต้ช่องช้างตัวนี้ เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน คนต่อคิวก็เยอะอยู่นะ ก็มาทำบุญที่วัดบางจากทุกคนค่ะก็เป็นสิริมงคลนะทุกคนนะครับก็เปิดโชคการงานการเงินให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงสิ่งไหนที่ไม่ดีในร่างกายก็ให้หลุดพ้นออกไปทุกคนให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ